มาย่อทำไมคุณเชสเราตายแล้วอุ่นจัง
โอ้ยวนติดนี้ โดนตีเหรอ
กรรมการโอลิมปิก ลงสนาม
ล้มนะ ไอ้กระต่ายอย่าโดนตีดิ เอา เฮ้ยมันมีเลื่อยนี่นะ เอก
คุณต้องเอาเครื่องไหนเขาจะซ่อมเสร็จไหม ทำไมคะ คุณจะเอาเหรอโอเค
เราอะ ไม่ใช่นี่เราให้ไฟฉาย
โอเค
เอกต่อได้ต่อได้
เอากระเป๋า
เออเดี๋ยวจะกลับไปซ้ำ
ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้
ผีไม่กระทืบลงด้วยอะ
ต่อไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อไม่ได้ ตุ้ยอยู่กับเขาแล้วเขาลากออก
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ซ้ำซ้ำได้ซ้ำได้ โอ้
ดึงเพื่อนได้
<laughs> แม่งไปเรียกเพื่อนมาแล้ว
ระวังนะตุ๋ยมา
โอเคค่ะหายไวๆนะคะ โอ้เฮ้อ บังอาจนัก
มีทั้งฝั่งเธอทั้งฝั่งฉันเลย
โอ้โห บังอาจนัก
อ๋อเครื่องเสร็จแล้ว skill check มันจะไวขึ้นด้วยใช่ปะ ถ้าคนที่กำลังซ่อมอยู่อะ
เราไม่เคยสังเกตเลยอะ
ห้าห้าห้าได้ยินเสียงสองฝั่งอ่ะ เหมือนได้ยินเสียงไอ้กระต่ายด้วย
ตุยอยู่เขาอยู่เขาตุยอยู่เขา
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยมันมาสองพ่อมึง
โครงการจูคนละครึ่ง
มันมาหยุดข้างหน้าเราจะให้ตีล้มทีเดียวเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ต้องบนบ้านดีกว่า
เราไปบนบ้านด้วย
มา
ขอได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยบอกว่าใจเย็นเย็นยังไงเรา
ขอได้ไหม จะไปปั่นขอบคุณค่ะเราขึ้นไปปั่นข้างบนดีกว่า ไปฮะ
เอ้ยเฮ้ย
ข้างบนปั่นได้กี่คน
เอ้ยเฮ้ย
ปั่นได้
เอ้ย
ข้างบนปั่น
สามค่ะ
ได้แล้ว
คุณเชน โอ้โหตายแน่
อ้าวคนไปไหนอ่ะ
วิ่งออกมาแล้ว
เราไปหาหมอก่อนไหมคะ
หมออยู่ไกล
มีคนดึงหมอไปแล้ว
ติ๊งต่องอยู่กับเราค่ะ
คุณเอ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 พวกคุณน่ะพวกคุณน่ะพวกคุณน่ะ
เป็นสเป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 น
พันห้าร้อยห้าสิบห้า โอโนคุงอาโอราอ โรคกลัวแทรป เอฟสอง
โหเครื่องแบบเครื่องนิ่งไปแล้วอะ
อะไรครับเนี่ยอยู่ๆก็มาติ๊กไฟเรียกผีไม่ธรรมดาคนคนนั้น ขอให้โชคดีเอ้ยแท็ปเปอร์มา
ไอ้เหี้ย
เสียงหลง
ดูฝั่งนู้นอยู่
โอ้โหย
ดูฝั่งไอ้วิชออยู่
ไม่ใช่หรอ
ไอ้มันจะไปรู้โอ้ยมึงวางตรงนี้วางทำพ่อมึง
เอ้ ยกูเชนกูปล่อยอะไรหลุดมา
ฝั่งกูอะไรกูอยู่กับคุณตูน
ติดที่ทุกคลิปเลยค่ะ
มีคนดิส
รอดิสค่ะ
เอ้ยเหมือนจะไม่โดนนี่นา
หาพ่อหาเธอ
อุ้ย
โอ้คุณดีมโดดโดดสุดยอดคุณดีมลงท่อไปแล้วนะคะเขาทิ้งคุณ
โอเคค่ะ
เออเราไม่ได้ทิ้งเราบังเอิญมันข้างเครื่องเราเลย เราอย่าใส่ร้ายขึ้นรูมันเข้ารูเดียวกันไม่ได้อยู่ดี
ผมชอบดูไฮไลท์พี่มากครับ
แต่เมื่อกี้พูดว่า ลงเลยคุณดีม
มันทำให้ผมยิ้มได้ในวันที่รู้สึกแย่ครับ
โอเค ไม่มีที่ไม่มีทางไม่มีเฮียอะไรแล้ว
จบค่ะ เอา
เฮ้ยยัง
มีไม้นี่
เฮ้ยอย่าดิขอตัวเดียวได้ปะโหต่อให้กูหน่อยก็ไม่ได้โถหรือคนเดียวเนี่ยทั้งทั้งทั้ง
สุดยอด
แต่แต่คุณอามิยังโดนแขวนได้อีกหนึ่งรอบ
แบบอะ โอ้โห โอ้
โอ้โหบักห่า
ล้มแล้วล้มแล้วไอ้ Nurse มันมาตัวเดียวมันฉายเดี่ยวได้อะ
โอ้ยทำไมเมาส์ พูดอะ
Nurse มันฉายเดี่ยวได้อะฮะอยู่ตัวเดียวก็ล่วงได้รอบนี้ เฮ้ยหินนะเฮ้ยเวน
หินนะเฮ้ย
หินละเฮ้ยหิน
ไปมันนะคะเอา
อยาก
เวน
หินเลย
ให้ลุยในโหมดนี้จัง
ระวังด้วยนะคะคุณเชนโดนเข้าไปหนึ่งทีโดน
มีใครดึงไหมคะ
เรากำลังไปฮะ
แน่ๆคุณไม่รอดหรอกเฮ้ยรอดได้ไงนะ เรากำลังคิดว่าถ้าคุณรอดมาถึงนี่เราจะบังให้โหช่างน่าเศร้านะคุณเชน
อุ๊ย
เอาคนนู้นก่อนไหมคะ
มาแล้วค่ะ
แม่เขาเพิ่งโดนเฟสแรก รอได้
ใครอ่ะอ๋อปล่อยเขาไปเถอะค่ะ
เฮ้ยเฮียกูล้มแน่เลยชิบหายเอ้ยสองตัว
มีไม้มีไม้
อ้าว โอ้โห
โอ้โห โอ้โหตายแล้ว
มึงเดินมาจากไหนวะกูไม่เข้าใจอยู่ๆมึงก็เดินมา
กูอยู่หลังรถเมล์ตรงอีเอก
ไอ้เฮียกระต่ายเนี่ยอยู่ๆเดินมาทำทำไม
เย็ก
กูแทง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 
แถวนี้เป็นอะไร
อย่าโลภเพื่อน
มันมาอยู่ดีมันก็มามึง
ดู
มันซ้ำไง อ่ามันซ้ำจริงไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียวินวอล์กใช่ปะ
เออไอ้เหี้ยวินวอล์กนี่แหละ
ไอ้นั่นเขาตัวขี้ซ้ำยิ่งกว่าอะไรใครเพื่อนเขาซ้ำหมอตายไปคนหนึ่งอะ
คือ
โอ้เหี้ยจริง
ขี้ล้อมันกระจอกแล้วนี่ขี้ซ้ำ
จูเทพเทพ กาตุยมา
แล้วว่า
มันวอล์กเหรอ
วินวอล์กอยู่กับกู
เออ
อาจจะได้ทำตอนห้าทุ่มครับหรือว่า
พับแม่งไปเลยแค่นั้นไอ้เหี้ยไม้ทั้งแมปเป็นของกูจังหวะนี้
ฮะ
คุณตัวคุณไม่ฮิวตัวเองก่อนเหรอ
เออเนาะคุณปั่นไปเลยเรา
<laughs> คุณฮิวตัวเองได้นะเบส
โอ้ย
เราลืมอ่ะ
ถ้าผีไม่ตามก็
เก่งจังอะ
แหมโจ๊กเป็นคู่รักเลยนะ
แล้วกูต้องมาจุกแบบหน้ามืดเนี่ยนะฮัลโหล
มึงคิดว่ามึงมาตัวเดียวแล้วมึงจะตีกูล้มเร็วเหรอ
ดีแล้วค่ะดีกว่าหน้าลอย
เฮ้ยเฮีย
มันไปรถเมล์
นั่นไง
โคตรคูล
อยู่ตรงนู่น
โอ้โห แม่มึงเออ
<laughs>
<laughs> อ่า
โผล่มาจากไหน
ผ่านคุณอ้อ
เรานึกเราไม่คิดว่ากระต่ายจะโผล่มา
เฮ้ยเฮียเสียงกระขวานกูได้ยินเสียงสัตว์และไอ้เฮียกระต่ายเฮียนี่เขาเดินเร็วจังไงมึงไปได้บัฟวิ่งเร็วมาจากไหนก่อน
เสียงกับ
ตายยากเถอะตายยาก
มันใกล้คุณต่อมาคุณอ้อ
คนละฟากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังวิ่งไป
เอาเหงาเนี่ยจบแล้ว
ไม่น่าได้เพราะนามิก็โดนไล่อยู่
ตายแล้วเราอะ
คุณดีมก็ติดแถบ
โอ้โห
ต้นเหตุในการเริ่ม
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเราเลยเราไม่ได้คนจุก
<chuckles>
เราขอฮิวตาเชนได้ไหมคะเอ้ยคนต่อได้ไหมเรามี quest ที่ quest quest ฮิวคนเดียว
ติ้งตองต้องแต่งอยู่กับเรา
เออ
ไปที่อยู่คนเดียว
แค่
โอ้ยกลัวมันไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
นี่ไงมาอีกแล้ว
หน่องแนงน่องแนง
ปล่อยปล่อยปล่อยคุณเอาปล่อย เอาคนแล้วคนแล้วไม่ไม่ต้องปล่อยครบแล้ว
เอ้า
คุณอ้อเนี่ยคุณก็ไปรอตันหน้าติ๊กต่องเลย
ฮิวเขายังไม่เสร็จเลย
มึงที่ไหนเล่ามึงเป็นผู้ชาย อย่ามาแอบแอเอาแจกสปินแจกสปินไป
ล้มแล้ว
อันแน
ค่ะ
่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครบังให้
เอาฟาดแน่
มันมันเลือกคุณอยู่ดีอะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ตีนติ๊งต่อง
เสียงเบา
นี่ไงเราคุณเจน
คือไม่เข้าใจอ่ะ
Let's go
คุณอ้อว่า
แม่งแบบแม่งโดนแขวนแบบ
จริงหมวดเนี้ยหมวดหมวดหมวดทีสี่หมวดหมวดธรรมดาหมวดปกติเราเข้าใจ
เพราะมันไม่ได้ไล่กูตัวนั้น โลกเลยกูหลอนเลย
ไอ้เฮียนี่มาจากไหนวะเครื่องกูจะเสร็จอยู่แล้วอี
แต่หมวดเนี้ย หมวดเนี้ยใช่เรื่องเหรอ
เปรตเอ้ย คุณเชนยังอยู่ไหมโอเครอบนี้คุณอ๋ออ๋อคุณคือคุณเชนโอเคครับ เร็วคุณกระต่ายมาแล้ว
เราว่าเนินนั้นไม่น่าได้
ไอ้เฮียโถ่
เอ้ยเนินเสร็จแล้วค่ะเนินเสร็จแล้วแต่เนินเขาเนินใหม่เขาไม่น่าได้
เอ้ย
อันนั้นคุณปั่นเนินใหม่อะเหรอคะ
อย่าอย่าอย่า คุณมันจะมีเครื่องตรง
เครื่องเราเนี่ยแหละเสร็จแล้วคุณทำ
เออ
โอเคค่ะ
<laughs>
อ้า
คุณ
เราเปิดประตู
ทำใจนะ
อ้า
นี้ค่ะ
ถ้าตาเชนไม่
เราเปิด
อ้า
โยกเสร็จ
ประตู
อ้า
แล้ว
เครื่องเสร็จ
คุณทำไม
เปิดประตูใกล้ไหนนะ
คุณโอ้โหคุณยังไม่โดนเลย
เออ
ตายแล้วเราตายแล้ว
บ๊ายบาย
คุณไม่จุ่มสุดอ่ะคุณตูนต้องจุ่มสุดแล้วจังหวะเมื่อกี้
คุณเชนเปิดเลยเร็ว
อยากได้ห้าพันห้าร้อย
เปิด
ใจ
ห้าสิบ
เดี๋ยวนี้
ไม่ดีหรอ
ห้า
คุณเปิดเดี๋ยวนี้
โอ้โห
ก็เขาไม่เปิดเขาก็ตายอ่ะ
นี่ไงเล่านี่ไงเล่า
พี่
ไป เอาไงอะ
ไปดิ
ประตูอยู่ไหนเนาะ
ไม่ไป
เอาเอาตายนะ
โอ้บ๊ายบายค่ะ
ก็ใส่เป็นไอ้นี่ไงคะแฟชั่นสุดเซ็กซี่ที่แบบเขาโชว์ครึ่งนมล่างกันนะคะ
<chuckles>
นั่นแหละคุณพลาดหรอแฟชั่นนั้นอะ เอาเอา คุณคะคุณมาคุณเชนนี่มันโอ้โห โอ้โหเอ้ย
ทำอะไรคุณเจทำอะไร
กูวนรอบ
ไปพับไม้
กูวนรอบทึบของกูอยู่ดีเขามาจะเอ๋ผีใช่ป่ะแล้วเขาก็พับไม้ตรงรอบที่กูวนของกูอยู่
คุณคุณรอเราแป๊บนึงนะคะเครื่องเราจะเสร็จ
ไอ้กระต่ายอยู่แถวเรา
ประมาณสิบนาที
เวรกรรมทำอะไรมาวันนี้ไปตรงไหนเจอแต่กระต่าย
ไอ้คุยสัตว์ไอ้เหี้ยแท็ปเปอร์หน้าคุยนี่เอา
เอ้า มากลางใหม่เหรอ
แถบนั้นน่ะ
อีกแล้วนะ
เราเห็น
ดึงทีเดียวหลุดเลยคุณดีมไม่ยาก
แม่งเอ้ยแม่งมา
เราไม่หลุดค่ะ
โดนไม่หลุด
เดี่ยวๆอีกแล้ว
สามทีแล้วค่ะ
ไอ้บางแถบที่มันติดแล้วดึงแล้วดึงอีกอันนั้นคือใส่
โถเอ้ยไม่ทันน่ะ
add-on เหรอคะหรือว่ายังไง
อ้าวเหมือนเดลิเวอรี่อ่ะ
แอดแอด
ดังเป่ง คุณทำคิดเตอร์
แต่ได้เครื่องบ้าน
คุณเชนก็ตายอยู่กับเรา
เฮ้ยตาเชนตาเชนลุกนั่ง หมิ่นมัน
อ้าวเราลุกเองไม่ได้ด้วยเพราะเรายังไม่โดนโถถัง
เฮ้ยโอ้โหมันไม่ได้อยู่กับเราแค่กระต่ายอะดิ อุ้ยเฮียมีแถบเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้กูเดินผ่านไปได้ยังไงวะ
<chuckles> ไออันนี้คนเนี้ย
เฮ้ยคุณดีมเราได้เออเรากำลังบอกว่าเราได้ยินเสียงหายใจอยู่ข้างหลัง
เอ้า โอ้โห เรามัวแต่มองฉากข้างหน้า
<laughs> เราเข้าใจ
คุณพ่อเอ้ยถ่ายทอดสด
<laughs> เราเข้าใจ
โถเอ้ยทำไมกิ้งหลบไป
ถ้าคุณเจ็บอยู่พยาบาลเห็นนะ
โถถัง เราหรือเราขวางทางเขาไว้อะขอโทษ
ฉากอะไรครับเนี่ย อีกแล้ว
มันกลับมา <chuckles> เรายังไม่ทันได้ไปไหนเลย แกไปเอาแกไปเอาขวานมาเนี่ย
ไม่มาไล่ตีเรากันเนี่ย
ไม่ให้ฝันไงไอ้นี่เขาหูดีหูฟังเขาขั้นเทพ ใครไขประแจนิดนึงเขาได้ยินหมดมันยกขวานนะคะ โอ้แมงป่าไม่ โดนโอ้โห
S T R E A K I N G O K
ไม่ไม่ทันได้โยกหลบด้วยซ้ำอ่ะ รอบนี้โดน <laughs>
เออแบบแบบมานะคะ
คุณเบกกิ้งเนี่ยเขาก็เดินติดไปเรื่อยเหมือนกันนะ
<chuckles> เรานึกว่าคุณจะชมเขา
<laughs> เราชมค่ะเราชม
ต่อแหละ
คุณหัวเราะอ่ะเดี๋ยว
ก็คือแบบว่าเออจริงๆคุณไวกิ้งนี่ก็แบบโจ๊กตึงเหมือนกันนะไม่ <chuckles>
กูไม่เคยรู้จักกันเลย
โอหน้าไป
ผมจะไปหาคุณ
จะมา
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จะมาเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยจะไม่รู้จักนิสัยใจคอกันเลยเดี๋ยวจะผิดใจกันเปล่าๆประมาณนั้นค่ะ ไอ้ควาย
แล้วมีมึงเรียกกู โอ้โห
<laughs>
แย่อะ
อะไรกูดูใครอยู่กูไม่ได้ดูมึงซะหน่อย
กูเห็นอยู่กูหันไปดูอยู่เมื่อกี้
<laughs> จะหลอกด่าเพื่อนแต่ว่าแม่งอย่าดู stream กูดิ
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเอกเอกมันมาสอง มาสองกะยองซอง
มึงเห็นไหนดีป่ะ อะไรวะ
อะไรอ่ะ หุย
อาณาเขตของอันนั้นน่ะ
ของใคร
ไก่
เออ
<laughs>
อ่ะโอ้โห
นี่คุณเชนเจ็ดสิบสองงงดิวินวอล์ก อ่านี่ไงเจ็ดสิบสองติดหิน
บางทีจะจุกก็ไม่ได้ก็เพราะไอ้พวกคนตายมาปั่นเนี่ยแหละเอาจริง
ไม่มีใครปั่นทางนั้นเจ็ดสิบสองตึงๆ
นี่
ไหนดูคุณเชนดิคุณเชนตอนนี้กำลังมีคนดูคุณอยู่ข้างหลังคุณข้างหลังคุณ
อ่าหลังโอ้
กูเจน
โอ้โห
เป็นไงโยกตึง
โอ้โหโอ้โห โหแล้วสามเครื่องอ่ะเอาอะไรก็ไม่รอดหรอก แค่ยื้อเวลาตายคุณอ้อระวังรูนะคะนั่นน่ะ
ๆนี่เป็นไงโยกหลบตึงๆ
เดี๋ยวดูต้องย่อหลบตึงๆ control ตึงๆ
มาแล้วอีกตัวหนึ่งอะ
ไอ้นั่นก็มา
อ่าหน้าหลัง
โอ้โฮ
คุณต้อง toxic มันมันจะได้หัว
เฮ้ยนี่เป็นไง
ออกไป
ร้อน
โอ้
เขาออกไปได้แค่ทางเดียวแล้วคุณเจน มันตันมันตัน
<laughs> ไม่เป็นไรไอ้ผีมันก็ไม่รู้ไอ้ผีมันก็นั่นแหละ
มันรู้กูมาตายตรงนี้รอบนึงแล้ว
โอเค
<chuckles>
โอเค
จากผู้มีประสบการณ์
จากผู้มีประสบภัยเอ้ย
คนดูกดกล่องได้นะคะ
ผู้ประสบภัยที่มีประสบการณ์
นี่เหม่งแตกเป็นไงโอ้
เรารับกล่องฟรีมาแล้วขอบคุณกล่องจากคุณนีโอด้วยค่ะ
เฮ้ยกระต่ายมาแล้ว
ส่งของขวัญให้ตัวเองก่อน NamiFia สู้เขา
เฮ้ย
ไป
โอ้โห
กระต่ายแก้ว
เลิกได้แล้ว เสียเวลาชิบเป๋ง เอา
ขอบคุณ
ดาอี
ยังไง
ของขวัญด้วยค่ะ
อ้อดาอี
เอายังไง
จากคุณมิกเซอร์ขอบคุณนะคะ
มาสิ เอาให้มันตายกันไปเลย หือ
เราไปวิ่งแล้วลุกมันยืนด่าแล้ว
เอายังไง รำคาญ <chuckles> ดูมัน มา
บอกเขารู้จักดีมเปล่าเดี๋ยวมีเรื่องหรอก
มา
อะไรครับเนี่ย
ตีสิ
เกี้ยวกาดจนผีกลัว
โอ้โฮ
นี่หน้าแล้วผีแบบหนีเลยอ่ะ
มา เฮ้ย อยาก
กูเจนไม่ขึ้นไม่ได้รอก่อนรอก่อน
เหมือนคุณดุมันอ่ะ
มันจะพยายามโดดมาตรงนั้นไปแล้วไปแล้ว
อยากตันน่ะ อยากตัน แกมานี่
คนอื่นเขาดูปลอดภัยแล้วนี่นะทำไมมีคุณเชนยังเป็นผู้ประสบภัยอยู่
นี่ไง
ขอบคุณไอติมด้วยค่ะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
เอาดีกันแล้วเหรอคะดีกันแล้ว
เราให้ quest มึงเหรอ
ให้ quest
เหรอ
อีกอันหนึ่งใช่ไหม
แล้วค่ะ ดีกันแล้วค่ะ เอ๊ยยังไม่ได้เหรอเมื่อกี้
โอเค
ใช่ค่ะ เธอ เพื่อนเธอจะตีเรา <chuckles>
เกลียดความมาหาพวกอะ
อ้าว
นี่ไง
โถ่เอ๋ย
ต่อหน้าเพื่อนมันก็ต้องเข้มหน่อยปะคะ
จริง
เดี๋ยวคนนั้นเขารู้แหมเดี๋ยวอีกคนนึงมันรู้
ต้องแอคสาวโชว์ดิ
เออ สักทีเถอะ
เขาปั่นอยู่นะ
อ้าว เมื่อกี้มา
กูเชียนปั่นอยู่กับฉันเนี่ย มีใครไปช่วยได้ไหมอยู่ไกล
อ่ากระต่ายอยู่กู
เรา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 ถึง ถึง
Run into two Killer ห้าร้อยห้าสิบห้า
สามสี่เก้า
เอ้าเฮียกูหมุนมั่ว
เอ๊ะ
กระต่ายอยู่กับเขา
กระต่ายปลามานี่เหรอ
มึงก็ยังตี
อุ้ยเมีย
ไม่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 อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
ไม่โดนเหรอ
มันปลามาถึงบ้านเล็กอะกูงง
เอ้ย
ป้าใส่หินนะเมื่อกี้
มันดึกแล้วต้องมีมั่วกันบ้างสเต็ปมั่ว
ไอ้เหี้ยกูหลงไฟ
กูเชนเขาบังหลังให้มึงละ
ไม่ใช่อ่ะ
เขาบังบังหน้า
คุณมาพับไม้เราอีกแน่เลย คุณเช คุณเนี่ยนะโอเค
นั่นไง
ตันสวยค่ะ
นี่ใครเนี่ยคุณดีบอกมันไม่ใช่นี่เพื่อนคุณอ้อ
เอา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 
เราเป็นสาวหัวเขียวคนดีคนเดิม
มึงกระต่ายปลามาปะนะ
กระต่ายหรือปลา
เออกระต่ายมาสมทบไปแล้วสองตัวแล้ว
ไอ้เหี้ยกระต่าย
นั่นไง
ทุกคนคะเราเห็นไอ้เดเรดมันอยู่แถวนี้
จะกลับไปซ้ำเครื่อง
มีขวานด้วย
เราเราซ้ำอยู่ค่ะ
เครื่องเราก็เยอะแล้วเครื่องหลังรถเมล์อ่ะ ไอ้นี่ หล่อนนักกระทืบไหม
เรากำลังอ้อมหาน้องดี
เฮ้ยเฮ้ย ขวาน ไอ้เหี้ยโบรดมั่วไปดูหลังเฮ้ยหรือเปล่าไม่รู้ไปดูคนอื่นก่อนคนต่ออยู่กับ
โอ้โหสองตัวเลย
Nurse
ก็อยู่
เฮ้ยดักดัก stun Nurse ตึงๆทำไมมึงกดไปใช้ เหมือนยังกระส่องไอ้นี่ อะไรวะ เนียนอยู่วะใช้ได้ใช้ได้ กูว่ามันรู้มันสงสัยเฮ้ยไม่วะ
ล้อหมูเปิดได้นะคะ
มึง
โอ้โหเหี้ยไม่น่าพับเลย
มึง <laughs>
ขวานบินเทพารักษ์
เดี๋ยวนี้เทพารักษ์เขาไม่อยู่ตามลุ่มน้ำแล้วเหรอวะตามบึงตามอะไรเฮียมาเดินในป่า
เทพารักษ์เขาอยู่ต้นไม้ค่ะในป่า
เป็นถนน
สัญญาธาตุน้ำขาวมั้งเหี้ยตากระต่ายบิน
ใช่ไหม
ก็ขวานเขาตกน้ำไงคะ
กระต่ายไม่บินขวานบิน
มีขวานตกน้ำ
ที่ขวานตกน้ำอะ
อ๋อโอเคโอเค
ไงคะเราหมาย ถึงนิทาน
โอเคใช่เลยค่ะ
เออ <chuckles>
<laughs>
เรานึกไม่ถึงเราลืมเรื่องขวานไปเลยเออใช่เราเรียนจบมานานแล้วเราลืมแล้ว
กระต่ายเขาใช้ขวานนะ แล้วมันเล่นเทพารักษ์มา
อ่า
โธ่เอ๋
อืมทำไมอะไรอย่างงี้เราคิดไม่ได้วะ
ย
เรานึกถึงเทวรักษ์ที่เขาไหว้กันในป่า
นั่นไดแอดครับครับพี่ที่มา
อืม
เอ๊ะจุกตึงๆกระทืบไม้ตึงๆเลย
โหอย่างที่อะไรขอไอ้ผีไปตีหน้ามึง
มันทิ้งมึงอะดิ
<laughs>
ไม่ทิ้งว่ะมึงกลับ มีใครไปช่วยคุณเชียนได้ไหมคะ
คุณตูนคุณตูนไป
โอเค เอาดีๆมีใครไปได้ไหมเนี่ย
กำลังไปก็ได้ค่ะกำลัง
ไม่ได้
เฮ้ยเฮียเรียกพวกไอ้สัตว์
เออ นามีโดนไล่กระต่ายก็อยู่ตรงนั้น
มึงเรียกพวกเหรอมึงเรียกพวกเหรอ
ถ้าเราทันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอกเอกขวาน
เนี่ยกูโดนอย่างมึงเลยเหี้ย
กูช่างแม่งนะไอ้เหี้ยกูจะส่อง โอ้โหไม่ไหวว่ะอย่างเงี้ย
ใส่หน้าใส่หน้า